กลายเป็นคู่รักสุดฮอตที่โลกโซเชียลต่างพูดถึงกันหนักมากเลยแหละค่ะ หลังจากปรากฏภาพนักแสดงสาวสวยเบลล่าราณีแคมเปญควงหวานใจหนุ่มหล่อวิลชวิณ เจียรวนนท์ไปดูคอนเสิร์ตปามี่ด้วยกัน นาทีนั้นคนในฮอลล์คอนเสิร์ตรวมถึง เอฟ ซี ทางบ้านต่างก็ใจฟูกับความรักของทั้งคู่กันไปตามๆกันค่ะพี่หมื่นล้านและแม่นายก็คือหวานกันตลอดทั้งงานเลย เขามีจับมงจับมือกันด้วย โอบไหล่แล้วก็มองตากันซะหยาดเยิ้มเลยทีเดียว ล่าสุดเบลล่าก็ได้อัปโหลดรูปภาพและวิดีโอในกิจกรรมดีท็อกโปรแกรมของคุณทิปปี้ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้คาดว่าเบลล่าก็ได้ร่วมกิจกรรมนี้ไปแล้วเมื่อสองวันที่แล้วค่ะ เพราะคุณโอเพื่อนสนิทของเบลล่าก็ได้อัปโหลดลงใน ไอ จี ก่อนหน้านี้แล้ว นอกจากจะได้เห็นมุมสดชื่น สดใส และมุมแข็งแกร่งที่แม่นายแช่ในน้ำแข็งแล้ว ยังได้เห็นถึงความคลั่งรักติดแฟนของใครบางคนด้วยสิคะ ตอนแรกแอดมินก็ไม่คิดว่าคอร์สนี้พี่หมื่นล้านจะตามแม่นายมาด้วย แค่คิดว่ามีแค่เพื่อนของเบลล่าเท่านั้น แต่พอปรับแสงให้สว่างในภาพนี้ปุ๊บ ใช่แน่ๆค่ะท่านผู้ชม ทรงผมแบบนี้ เสื้อแบบนี้ รูปร่างแบบนี้ก็คุ้นตามากเลยล่ะค่ะ แถมยังนอนใกล้แม่นายอีกมีคนเดียวแล้วล่ะค่ะ ต้องเป็นพี่หมื่นล้านแน่ๆ แต่อันนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะคะว่าเป็นพี่หมื่นล้านจริงไหม เพราะภาพก็ไม่ค่อยชัดค่ะ แต่ก็ขอไม่รับความเห็นต่างนะคะ คอนเฟิร์มด้วยตัวเองไปก่อนว่าใช่แน่ๆ และค่อยรอแม่นายมาเฉลยทีหลัง งานนี้ก็ไม่รู้ว่าใครติดใครนะคะ เพราะเบลล่าก็เคยให้สัมภาษณ์มาแล้วว่าถ้ามีแฟนจะติดแฟนมาก ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็จะไปเจอแฟนเลย แถมยังมีมุมที่ชอบอ้อนแฟนอีกด้วยค่ะ ส่วนพี่หมื่นล้าน แอดก็คิดว่าถ้าสามารถสิงแม่นายได้ เขาคงสิงไปแล้วล่ะค่ะ ใกล้กันตลอดห่างกันเป็นไม่ได้ ตอนนี้แอดมินก็รอรูปคู่พี่หมื่นล้านและแม่นายจากคอนเสิร์ตปามี่อยู่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าแม่นายจะลงให้แฟนๆได้เห็นเป็นบุญตาบ้างหรือเปล่านะคะ